คอหวยตาลุก จงอางยักษ์ ยาวเกือบ สี่ เมตร เลื้อยเขมือบลูกงูสิงในบ้าน แจ้งกู้ภัยจับทันที ชาวบ้านตาลุก แอบส่องเลขที่บ้าน เสี่ยงโชคงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิชุกรช้างอิน เจ้าหน้าที่ มูลนิธิ อริโยสามัคคี นาทวีจังหวัดสงขลา นายสมพรโคราช และนายธีรพันธ์เสน่ห์พันธ์ กำลังออกปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ ได้รับการประสานจากนายสนิทศรีขวัญ เจ้าของบ้านเลขที่ หนึ่งสามหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ว่าขณะที่กำลังจูงแมวไปออกกำลังกาย จู่ๆสายตามองไปเห็นงูจงอางยักษ์ กำลังกินลูกงูสิงหางลายอยู่ข้างบ้าน จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิอริโยสามัคคีนาทวี ให้ช่วยมาจับงูจงอางให้ด่วน หลังนายวิชุกรรับแจ้งพร้อมด้วย เจ้าหน้าที่ มูลนิธิอริโยสามัคคี นาทวี รีบนำอุปกรณ์ในการจับงูเข้าตรวจสอบและจับทันที พบงูจงอางยักษ์ย้ายอยู่ที่ข้างบ้าน จึงรีบนำอุปกรณ์ในการจับงูเข้าจับทันที โดยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที สามารถจับงูจงอางยักษ์ย้ายไว้ได้ นำมาวัดได้ความยาว สามจุดห้าศูนย์ เมตร น้ำหนักประมาณ หก กิโลกรัม นำใส่กระสอบ เตรียมนำไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติที่อยู่ห่างไกลบ้านเรือนผู้คนต่อไป ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจับงูจงอาง ชาวบ้านที่มายืนมุงดูต่างก็พากันนำบ้านเลขที่ หนึ่งสามหนึ่ง ที่งูจงอางเข้าไปกินงูสิงที่ข้างบ้าน นำไปเป็นเลขเด็ด สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเลข หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่ง และเด่นสาม